สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน Ideasolar Shop นะครับ จะมาทำการทดลองตู้ ATS นะครับ ขนาด สี่ร้อย แอมป์นะครับ ระบบ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ตัว ATS นะครับ ขนาด สี่ร้อย แอมป์นะครับ เป็นระบบ สี่ โปลนะครับ การต่อนะครับ ขั้วบนจะเป็นขั้วหลักนะครับ เป็น supply หลัก ส่วนขั้วล่างจะเป็น supply สำรองครับ เช่น generator นะครับ ข้างบนก็เป็นพวกการไฟฟ้า พี เอ เอ็ม อี เอ นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันล่างนี่ก็เอาไปโหลดนะครับ ตอนนี้เราทำการ simulate นะครับ โดยการใช้ supply สอง สองแหล่งจ่ายนะครับ ซึ่งหน้าข้างหน้านะครับ เดี๋ยวมันจะโชว์ status นะครับ ด้านซ้ายก็คือเป็นแหล่งจ่ายหลักนะครับ ด้านขวาเป็นแหล่งจ่ายสำรองครับ เช่น generator นะครับ ตอนนี้แหล่งจ่ายหลักนะครับมานะครับ มันก็จะ supply ด้านซ้ายมือเป็นหลักนะครับ และต่อเมื่อเราจะทำการปลดนะครับ แหล่งจ่ายหลักออกนะครับ ตัว ATS ก็จะทำการ auto สลับนะครับ ไปยังด้านขวามือนะครับสำรองตัวนี้ผมทำการปลดแหล่งจ่ายหลักนะครับ ซึ่ง lamp status ก็แหล่งจ่ายหลักนะครับหายไปแล้วนะครับ ก็ด้านขวามือก็จะเป็นแหล่งจ่ายสำรองนะครับ ตอนนี้ก็จ่ายมาแทนนะครับ และในสภาวะนะครับ ถ้าแหล่งจ่ายหลักกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ จะ supply นะครับแหล่งจ่ายหลักเข้าไปครับตอนนี้ status นะครับ ก็จะกลับมาสู่สภาวะเดิมครับ ก็คือด้านซ้ายเป็นหลักนะครับนี้และถ้าระบบ auto นะครับ มีปัญหานะครับ เราสามารถ manual ได้นะครับ โดยการกดสวิตช์นะครับ ตอนนี้มันอยู่โหมด auto อยู่ครับ เรากดเป็นโหมด manual นะครับ แล้วเราทำการใช้ handle นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเหมือนประแจนะครับ บิดซ้ายบิดขวานะครับ สลับตำแหน่งนะครับ อันนี้ในสถานะ manual นะครับครับ ระบบก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ